เหมียวหมี่หลับนะฮะปักพีกับหมี่มีก็มากินเตี๋ยวเรือซะหน่อย โอ้โห
ออกจากบ้านอาทิตย์ละครั้ง
มาหิวใจหิวใจโอ้โหซื้อเส้นหน่อยที่รัก
ไม่
อ๋อโอเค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  โอ้โหอย่างนี้มันอยากกินนะฮะอ้าม อร่อยเนาะเส้นกรึบมากเลยเหรอ
เป็นต้มยำแห้ง
โอ้โหสั่งขึ้นไปเจ้ามาส้มครับ ความเข้มข้นลุยฮะ คือข้าวเหนียวเสือเรือ
คิดถึงเสียงนี้แล้วไหมคะ
อปป้าคิดถึงค่ะ ขาดไม่ดีไปใจแกว่งเลย
เวอร์เวอร์ละ
รักเมียลุยฮะ
น่าจะเชื่อแล้วนะ เกือบเชื่อแล้วนะ
เดี๋ยวมีหลับปุ๊บก็พาหมีมีมากินเตี๋ยวเรือปั๊บแวบเลยแวบเลยมา
แวบแวบแวบ
โอ้โห โกเบอร์โกเบอร์มาเลยดีกว่า ร้านนี้นะฮะก็จะแยกหม้อเป็นหม้อหมูนะครับแล้วก็ หม้อเนื้อนะฮะแยกฝั่งชัดเจนเลยนี่โอ้โห โอ้โหน้ำต้มเยอะเปรี้ยวชอบมาก เลือดต้องตีจะได้ข้นๆเนาะโอ้ ลงไปที่หมกนะฮะ โอ้ยปากลงแล้ว
สีชามไม่ได้เผื่อคนถ่ายนะคะ
โกเบิลนะฮะร้านนี้
โกเบิล
โกเบิลโกเบิล
โกเบิล
โกเบิลโกเบิล double double เอา บะหมี่นะฮะถ้าสั่งจะเป็นชามใหญ่เลย ดูความน้ำความข้นสิที่รัก ชิมกันเลยเป็นยังไง
คนจริงอะไรจริง
อร่อยมาก ไม่ต้องปรุง หมูก็ตกลงไป แบบนี้ โคเลโคเลโคเล มา แบบนี้พอดีความกรอบนะฮะตอนเคี้ยวลุยครับ พริกน้ำนิดนึงแล้วกัน
คือว่าไม่ต้องปรุง และนี่คือ
โคตรดำๆแบบนี้นะ โคตรเลิศเลย
บะหมี่เขาเป็นยังไง
มันกรึบมากกรอบมาก เส้นลวกแบบดีมากๆเลยอ่ะ
แต่ใครชอบกรึบชอบอะไรก็จริงบอกเขานะ
บอกเขาเลยฮะลุยครับ
เพราะคนเรากินกันแบบหลากหลาย ถ้าเส้นอื่นๆที่ไม่ใช่เส้นบะหมี่ก็จะเป็นชามเล็กได้
ใช่ชามเล็กได้น้ำมันมีความแบบเปรี้ยวเค็มหวาน ลงตัวมากๆแล้วดู
3 ทุ่มนี่ร้องกรี๊ดแล้วนะ ฉันนี่ร้องกรี๊ดเลยนะ
สี่ทุ่มนี่ลองจากลุยฮะ หมกแบบหมกสะใจมากๆเลยหมกจริงจัง มา ลุยฮะ เส้นเล็ก พอดีคำตาม ลง ลุยครับ
เพราะว่า
เฮ้ยพอดี
อะไร
มันเลิศจริงๆอ่ะ ดูดิ ดูตับหมก กับแคบหมู
ยุ่ยๆอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหเวลาเคี้ยวมันแบบมันดื้อมาก มาเลยฮะ
นี่เรามาบ่ายนะคนเต็มร้าน แต่ว่ารอไม่นานแล้วทุกคน
ผมว่าร้านนี้สุดยอดมาก